ปฏิบัติการล่าตัวนายชวลิตทองด้วงนะฮะอีกชื่อหนึ่งก็คือเสี่ยแป้งนะฮะที่ตอนนี้หลายท่านก็คงจะติดตามข่าวนี้อยู่ว่าเมื่อไหร่จะจับได้หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดปฏิบัติการปูพรมเจ้าหน้าที่ร้อยสองร้อยนายเลยนะปิดล้อมเทือกเขาบรรทัดนะครับโดยเฉพาะตรงบริเวณบ้านตระซึ่งมันมีทางเข้าออกสี่ช่องทางแต่วันนี้ ยี่สิบแปด วันแล้วนะครับที่ยังไม่สามารถจับตัวเสี่ยแป้งหลังจากหลบหนีออกจากโรงพยาบาลไปได้ถ้านับวันที่ปิดเขาจริงๆวันนี้จะเข้าสู่วันที่สิบสองแล้วโอ้นานนะฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ล่าสุดมันมีข้อมูลจากผู้ชายคนหนึ่งหลังจากวันที่เจ้าหน้าที่มีการปะทะกับกลุ่มเสี่ยแป้งนะฮะตั้งแต่วันแรกที่ไปเจอที่เขาอะ โล้นบ้านตระหรือว่านายวัลลภยศสิริคนนี้เนี่ยคือคนที่หลังจากเจ้าหน้าที่ปะทะเสี่ยแป้งปั๊บโดน คุมตัวไปสอบปากคำต่อล่าสุดคือมีการปล่อยตัวโล้นบ้านตระคนนี้ออกมาแล้วนะครับถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ต้องมีการคุมตัวโล้นบ้านตระไปโล้นบ้านตระตอนแรกเจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งเสบียงให้กับเสี่ยแป้งเนื่องจากเป็นคนที่ลงจากบ้านตระที่อยู่บนเขาเนี่ยมาด้านล่างแล้วก็ซื้อเสบียงขึ้นไปทีเนี่ยโอ้โห เจ็ดแปด กิโลอ่ะเยอะมากนะฮะแบบเนี้ยคุณผู้ชมฮะ หลังจากถูกปล่อยตัวออกมาผู้สื่อข่าวเลยมีโอกาสได้คุยกับโล้นบ้านตระครับหรือว่าคุณวัลลภคนนี้เขายืนยันว่าไม่รู้จักเสี่ยแป้งมาก่อนไม่เคยเห็นเสี่ยแป้งด้วยตำรวจไปสอบปากคำเอาจริงๆผมไม่ได้เกี่ยวเลยแต่ผมเชื่อว่านายพรานคนหนึ่งชื่อว่าพรานนกเนี่ยอาจจะมีส่วนในการหลบหนีของเสี่ยแป้งก็ได้พรานคนนี้เป็นพรานฝีมือดีแล้วก็ตอนนี้หายตัวไปแบบเป็นปริศนาด้วยนี่เหมือนหายไปพร้อมเสี่ยแป้งเลยส่วนตัวเขาเองเขาบอกว่าไอ้ที่เสบียงเนี่ยต้องลงไปซื้อเยอะๆจนตำรวจสงสัยเนี่ยเขาบอกว่าคือจะเดินทางลงมาจากบ้านตระมาข้างล่างเนี่ยมันไกลนะค่าน้ำมันก็เปลืองรายได้ก็ไม่ได้เยอะอะไรเพราะฉะนั้นเวลาลงมาทีจะซื้อเยอะเอาไว้ก่อนนะครับอ่ะฟังเจ้าตัวหน่อย
ตมๆเลยนะ
นกผมรู้จัก แต่ไม่คุกคี มาก่อนคุกคีแหละ แต่พอมาหลังๆไม่คุกคีกันเท่าไหร่
มีเสบียงด้วยนี่จะเอาไปไหนยังไงครับ
ก็เอาไปกินที่บ้านครับ
อืม
อยู่กันเจ็ดแปดคน
อืม
หลักความจริงแล้วเจ้าหน้าที่ก็ให้ซื้อวันละสามกิโล
อืม
ผมก็ถามกับเจ้าหน้าที่ว่าถ้าสามวันละสามกิโลจะให้ตังค์ใส่น้ำมันรถผมไม่ลงทุกวัน
อืม
<laughs> ก็ว่าวันสองวันแรกให้ แต่หลังๆก็ หาตังค์ใส่เองผมว่าไม่ได้ต้องซื้อแล้วแหละ
อืม
ไม่ได้ลงทุกวัน
ครับ
ก็
ก็เป็นชาวบ้านท่านหนึ่งนะครับที่ตอนแรกตกเป็นผู้ต้องสงสัยและเจ้าหน้าที่คุมตัวไปสอบปากคำตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วนะครับให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในขณะเดียวกันเนี่ย ผู้สื่อข่าวไปเจอกับพรานป่าท่านหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าตัวของคุณโล้นเองเนี่ยเขาก็บอกว่าน่าจะมีพรานที่มีฝีมือดีเนี่ยเป็นคนนำทางให้กับเสี่ยแป้งในการหลบหนีวันนี้พรานท่านนี้นะครับเขาเป็นพรานอยู่ที่บ้านราวปลาเขาบอกว่าเขาเดินทางไปมาเนี่ยเส้นทางพรานป่านะฮะบ้านราวปลากับบ้านตระ ทำมาสามสิบกว่าปีชำนาญทางมากเขาบอกว่าเอาจริงๆที่ข่าวรายงานกันบอกว่าบ้านตระขึ้นลงได้สี่เส้นทางใช่ไหม
อืม
ที่จริงมันมีทางลับอีกทางหนึ่ง
เหรอฮะ
พรานฝีมือดีเท่านั้นที่รู้เชื่อว่าต้องมีพรานฝีมือดีพาเสี่ยแป้งหลบหนีไปทางนั้นแหละอ่ะฟังนิดนึง
อืม
เส้นทางเนี้ย เจ้าหน้าที่เขารู้หมดไหม
ไม่หมดผมว่าไม่หมด เส้นทางรองก็คือทางลัดที่เฉพาะพรานป่าเขาเดิน ไอ้อันเนี้ยผมว่าเจ้าหน้าที่เขาอาจจะไม่รู้เพราะมันเป็นทางทางหลีกอ้อมได้อะอันนี้
อืมเขาไม่เปิดเผย
เขาไม่เปิดเผยครับนอกจาก พรานป่าที่เขาเข้าไปหากินนะก็จะอาจจะรู้กันที่ข่าวที่ผ่านมาที่ปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ผมว่าเสี่ยแป้งไม่เกินสามชั่วโมงออกจากพื้นที่นานแล้ว
คิดอย่างนั้น
ใช่ครับแต่ถ้ามีพรานป่าอยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่า
นะครับ
อาจจะอยู่ได้หลายนาน
อ่าก็จุดที่เจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมเนี่ยมันก็หลายจังหวัดนะฮะพี่แป๊ะไม่ว่าจะเป็นทั้งสตูลตรังพัทลุงใช่ไหมฮะเขตรอยต่อเทือกเขาบรรทัดทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ สามจังหวัด
อ่าชาวบ้านเดือดร้อนนะฮะตอนนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ปิดป่ามาหลายวันและหาของป่าก็ไม่ได้เดือดร้อนกันบางส่วนเนี่ยเขาก็ไปใช้เรื่องของความเชื่อนะฮะชาวบ้านก็มีการไปสอบถามร่างทรงเลยเมื่อไหร่จะจับเสี่ยแป้งได้เออคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวเลยตามไปด้วยปรากฏว่ามี
ครับ อืม
สำนักร่างทรงปู่เจ้าสมิงพรายนะฮะแต่อยู่ที่นู่นนะอยู่ที่ทุ่งว่าสตูล
มา มาแล้วเหรอร่างทรงมาแล้วเหรอ
ร่างทรงมาอันนี้ชาวบ้านเขาไปถามกันเมื่อไหร่จะจับได้เสี่ยแป้งหนีไม่ยังจะได้จบๆสักทีเจ้าหน้าที่เลิกปิดล้อมคุณผู้ชมปรากฏว่าตัวร่างทรงท่านนี้เนี่ยเขาบอกอะไรรู้ไหมฮะพี่แป๊ะ
มาแล้ว ว่ายังไง
เสี่ยแป้งหนีไปแล้ว
หนีไปแล้วเหรอ
ไม่ได้อยู่บนเขา
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไม่ได้อยู่บนเขา
โอ้ดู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 
ร่างทรงบอกว่าเอาจริงๆเสี่ยแป้งเนี่ยเขาเป็นคนดีนะ
อืม เหรอ
สำหรับชาวบ้าน
เออ
คือชอบช่วยเหลือชาวบ้านไม่ให้ร้ายชาวบ้านช่วยเหลือคนใกล้ชิดแต่เป็นคนขัดแย้งต่อสังคมเลยทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม อ่าเออนี่นี่จังหวะที่เข้าทรงนะ
อ่านี่เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ก็บอกว่าตอนนี้เสี่ยแป้งไม่ได้อยู่บนเขาแล้วนะ
เออ อ่า
ถามว่าลงจากเขาตอนไหนหลังจากยิงกับเจ้าหน้าที่วันแรกอ่ะ
เหรอ
สามชั่วโมงลงมาแล้ว
แล้วไปไหนทีเนี้ย
ไม่รู้ ไปอยู่ที่อื่นแล้วเขาบอกตอนนี้เสี่ยแป้งกินอิ่มนอนสบาย
<laughs> เหรอ ป่านนี้ดูทีวียิ้มเฉยอยู่แล้วมั้ง
อยู่พัทลุงอยู่พัทลุง
อ้าวเหรอ
อ่าในนิมิตที่เห็นเนี่ยสิบห้าวันนี้เสี่ยแป้งยังไม่โดนจับ
เหรอ
อ่าร่างทรงบอกแบบนี้
อ้าวเนี่ยตอนนี้ก็ไปถึงร่างทรงแล้วนะ
อ่าให้ให้ดูข้างเคียงกันไปอันนี้ชาวบ้านเขาก็คืออยากให้จบจริงๆเพราะว่าหลายท่านคือคืออาศัยอยู่ในบ้านตราอย่างเงี้ยเขาอาศัยหาของป่ากิน
เอ อ ครับ ครับ
พอไปปิดล้อมอย่างเงี้ยเขาหาของกินไม่ได้เออลำบากลำบากเขาเลยไปสอบถามนี่เราก็ติดสอยห้อยตามไปด้วย
ลำบากลำบากลำบากเออ
อืม